อ่ะมาครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันเสาร์ที่ยี่สิบกันยายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้เริ่มกันด้วยศึกจ้าวมวยไทยสอสมัยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนั่นแหละนะครับ คู่แรกเสือฝั่งซ้ายครับเดโชชัยหรือว่าเด่นลำปาง เสือฝั่งซ้าย จะได้เปรียบตรงที่หัวใจนะแข็งแรงแข็งแกร่งดุดันนะครับเสือฝั่งซ้ายแข็งแรงแข็งแกร่งดุดันนะครับ หัวใจใหญ่นะครับตอนนี้มวยขวาอาวุธแรงและศอกอันตรายแต่ว่าลุ้นปลายๆนะลุ้นปลายๆนะครับเสือฝั่งซ้ายตัวแรกเลยเสือฝั่งซ้ายต่อยกับเดโชชัยเปิดมาเดโชชัยเปิดเป็นต่อด้วย เดโชชัยหรือว่าเด่นลำปาว อยู่กับพี่วิชัยมาหลายไฟละนะครับเดโชชัยหรือว่าเด่นลำปาวเนี่ยอยู่กับพี่วิชัยมาหลายไฟละครั้งที่ผ่านมาล่าสุดแพ้หยกเพชรที่เนี่ย ไม่เดินวันนั้น วันนั้นไม่เดิน เดโชชัยหรือว่าเด่นลำปาวตีนซ้ายดีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแข้งซ้ายออกได้หนักออกได้แรงออกได้เนียนออกได้แน่นแต่ไม่เดิน นะเดโชชัย สีเสื้อหน้าเสือใหญ่ตัวเงินเยอะ เห็นไหมเป็นต่อหน้าเพราะมันหน้าเสือมันดีตัวเงินมันเยอะ แต่ว่าเดโชชัยจะไม่ค่อยเดินอยู่ข้างเชือกตีนซ้ายดีมากแต่อยู่ข้างเชือกนะครับวันนี้เดโชชัยเข้าไปก่อน ส่วนปลายๆเนี่ยผมชอบเสือฝั่งซ้ายนะศอกอันตราย นะคู่แรกของวันนี้คู่ที่สองเลี้ยงผากับโจโฉมาอีกทีหนึ่ง เลี้ยงผากับโจโฉนะครับคราวที่แล้วเลี้ยงผามาแทนวันนี้โจโฉมาแทนคราวที่แล้วเลี้ยงผามาแทนไม่ได้ซ้อมเลยสักวันหนึ่ง ได้นับแปดและพลิกแพ้วันนี้ต่อยกันใหม่เอาคืนหมดทั้งต้นทั้งดอกนะครับเลี้ยงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับเปิดมาเป็นต่อสิบเก้ามวยเคยแพ้มาได้นับแปด แล้วเปิดมาเป็นต่อนะครับคราวที่แล้วได้นับแปดแล้วแพ้เพราะว่าไม่ได้ซ้อมมาเลยสักวันหนึ่งต่อยที่ตะวันนาวันนี้ต่อยกันใหม่ไปที่ทางด้านของเลี้ยงผาใครที่เสียเลี้ยงผาคราวที่ผ่านมาเอาคืนได้หมด แล้วก็คู่ไฮไลท์ของวันนี้คู่เอกพระฤหัสน้อยกับซุปเปอร์เจ๋ง ซุปเปอร์เจ๋งของเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเด็กเกียร์ ตัวนี้จอมพลิกล็อกเลย ซุปเปอร์เจ๋งนะจอมพลิกล็อกเลยที่ผ่านมาเนี่ยไปลองไปลองแล้วพลิกชนะมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งละแต่วันนี้ไม่น่าพลิก ต่อยกับทางด้านพระฤหัสน้อยสอสมหมาย นะพระฤหัสน้อยสอสมหมายซ้อมอยู่ที่ ที เค ดี มวยไทย มวยบ้านเดียวกับพี่ใต้พี่ใต้คู่บอลเนี่ยอยู่ที่เดียวกับเจริญพรเนี่ยที่นั่นแหละอยู่ที่ ที เค ดี มวยไทยนะครับอ่าวันเนี้ย พระฤหัสน้อยคู่นี้ชิงแชมป์ด้วยนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะชิงแชมป์ด้วยนะ พระฤหัสน้อยเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเสียดสีท้ายๆปลายๆดีกว่าพระฤหัสน้อยครับชอบพระฤหัสน้อยแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบต่อ นะอย่าเพิ่งรีบต่อนะครับชอบพระฤหัสน้อยนะครับแล้วก็ คู่ที่สี่ ยอดซุปเปอร์มาเก็บตัวอยู่ที่ซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ประมาณสักสองสัปดาห์แล้วที่ผ่านมาเคลื่อนไหวอยู่ทางภาคใต้ เดินสายทำร่างกายต่ออยู่ทางภาคใต้ต่อยกับปาปามปาปามที่ผ่านมาผลงานดีนะ ที่ผ่านมาผลงานดีนะตอนที่มากรุงเทพใหม่ๆเนี่ย ไม่แพ้ใครเลยนะครับต่อยที่ต่างจังหวัดไม่แพ้ใครเลยแต่ว่ามากรุงเทพเนี่ย มาแพ้ที่ราชดำเนินอยู่ประมาณ สี่ห้า ไฟได้มั้ง และล่าสุดชนะทางด้านของสิงห์ปาล์มสีโอปอ วันนี้มาล่ามอามาอ้อมน้อย ขาประจำล่ามเนินต่อยอยู่ในรายการมวยไทยพลังใหม่วันนี้มาอ้อมน้อยมาอ้อมน้อยครั้งแรกไม่เคยต่อยกลางวันนี่คือข้อเสียเปรียบของทางด้านของปราบปรามเล็กจอวสันต์ นะส่วนทางด้านของยอดซุปเปอร์แน่นอนไม่ต้องเช็คไม่ต้องสืบตัวเงินเยอะ ตัวเงินเยอะซ้อมอยู่กับซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นั่นแหละนี่หลานชายของซุปเปอร์บอลอีกคนหนึ่งนะอยู่ในความดูแลของเทรนเนอร์เกด้วย มาตรฐานการฟิตซ้อมเนี่ยหายห่วงนะครับมาตรฐานการฟิตซ้อมหายห่วงลองซุปเปอร์มา ลองยอดซุปเปอร์มานะครับลองยอดซุปเปอร์มานะครับคู่ปิดท้ายของวันนี้ตัวแรกเสือฝั่งซ้ายปลายๆนะเดโชชัยใครชอบก็เข้าไปก่อนก็ได้ตีนซ้ายจัดนะครับแต่ว่าต่อยทรงถอยต่อยทรงหนีไม่คิดเดินเลยนะครับแต่หน้าเสือสีเสื้อหน้าเสือตัวเงินเนี่ยเพียบ นะใส่กันแหละแต่ผมชอบเสือฝั่งซ้ายชอบปลายปอดใหญ่ปลายแรงหัวใจสู้นะครับและเลียงผาใครที่เสียมาคราวที่แล้วเอาคืนให้หมด นะใครที่เสียมาคราวที่แล้วเอาคืนให้หมดพระฤหัสน้อย พระฤหัสน้อย นะครับคู่เอกพระฤหัสน้อยคู่เอกพระฤหัสน้อยนะครับอ่าแล้วก็คู่ที่สี่ ยอดซุปเปอร์ลองมามาตรฐานการฟิตซ้อมดีตัวเงินก็ไม่น้อยนะครับยอดซุปเปอร์ลองมาต่อกับปราบปรามปราบปราม นะปราบปรามก็ต้องบอกว่าไม่เคยต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้มาไฟแรกเลยนะครับนี่คือข้อมูลดีๆนะครับที่นำมาเสริมทุกท่านในวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ